สวัสดีค่ะ นี่มาส่อง ส่องผักส่องผักเก็บผักกันค่ะ มาดูนี่ ดอกกุ้ยช่ายสวยสวย ดอกกุ้ยช่ายค่ะทุกคนกำลังติดเมล็ดแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหมผึ้งก็มาตอม นี่ค่ะ สวยเนาะ อันนี้ยังไม่ออกไม่ติดไม่ติดเมล็ดค่ะ สวยดีค่ะ นี่ดอกกุ้ยช่าย มะกรูดในกระถางอย่างงามเลยค่ะ มะกรูดในกระถาง ทางนี้ก็ดอกกุ้ยช่ายค่ะ ขออภัยนะคะ มี เสียงเจียวจ้าว อันนี้ร็อกเก็ตค่ะ ร็อกเก็ต นี่ต้นหอมที่ปลูกจากต้นสดอัปเดตหน่อย อัปเดตหน่อย อัปเดตแล้วอัปเดตอีก ก็ยังอยู่ค่ะ ต้องคอยฉีกใบล่างๆไปกิน นี่ค่ะ ใบเหลืองๆก็ฉีกออกนะคะ ใบเหลืองๆใบเหลืองๆฉีกออก นี่ค่ะ นี่ค่ะ คาดหวังอยากจะให้ต้นใหญ่เหมือนต้นนู้น นี่ต้นนี้ ต้นหอมญี่ปุ่น หันมาทางนี้ค่ะ พริกสวยๆ ดูดกมาก พริกยางดกค่ะ นะ พริกตรงนี้ใส่ปุ๋ยหมักเอง แล้วก็ขี้ก็ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ด ปุ๋ยคอกไก่แล้วเนาะ มันไม่ใช่ขี้ไก่ล้วนๆหรอก มันเป็นปุ๋ยคอกไก่ค่ะ ที่เขาหมักไว้แล้ว ซื้อมา นี่วันนี้มาส่องเก็บ ถั่วกันค่ะ ดูดกมาก ดกมาก นี่ชอชื่นใจค่ะ ชื่นใจถั่วปีนี้น่ะ นี่ นี่ค่ะ ดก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  ดกจริงอะไรจริง ถั่วมัน แดดมันส่อง นี่ค่ะ ถั่วมันจะออกเป็นสีแบบนี้นะคะ มันไม่เหมือน บ้านเราเนาะ ไม่รู้สายพันธุ์ อะไร อุ้ย อันนี้เริ่มแก่ค่ะทุกคน มาช้า ในบ้านดิบเด็ดแบบนี้เลยเนาะ ไม่ถนัดค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เด็ดออกมาแบบนี้เลยไม่ถนัด ค่ะ ทางนี้ มันจะมีออกมาอีกอยู่นะ ถ้าเก็บดีๆอ่ะ ไม่ถนัดนะ นี่ ปลูกไม่ได้วางแผนค่ะ มันปลูกข้างในเกิน ทีนี้ก็ลำบากตอนเก็บ นี่ นะ ซ้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีแดดค่ะทุกคน ถ้ารอ รอมาเก็บตอนที่ไม่มีแดด มันก็ไม่ได้เก็บค่ะ มันก็จะแก่ มีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งกำแพงนี่ค่ะ ทางนั้นนู้น นี่ค่ะ ติดลูกหนึ่งนู่น นี่ค่ะ ชุดแรก ชุดแรกเก็บไม่ทัน ก็เลยได้เลี้ยงให้ มัน มันแก่ มันแห้งเลยค่ะ แห้ง นี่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  แห้งเลยค่ะทุกคน โอ้ยังกรอบเลยค่ะ นี่ อุ๊บ ไหม นี่ ได้พันแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอปลูกค่ะ ปีหน้า รอบหน้า ค่ะ ถั่วมันก็ออกมาไม่พร้อมกันนะคะ มันก็จะมีบางรุ่นนี่ค่ะ เห็นไหมมันออกมานี่ค่ะ นะ ก็แม่บ้านทยอยเก็บไป ผัดกะเพราบ้างแล้วค่ะทุกคน ผัด ผัดใส่ถั่วนิดๆ ใส่กะเพราหน่อยนึงเนาะ นี่ค่ะ เนาะ พอได้กินค่ะ ถือว่า เอ่อ ผล ผลผลิตดีค่ะ ปีนี้ ปีที่แล้วไม่ได้เห็นถั่ว ปลูกถั่ว แต่ว่าไม่ได้ลงคลิป เพราะว่า ได้เก็บไม่ ไม่ถึงสิบฝัก <laughs> ได้เก็บไม่ถึงสิบฝัก นี่ นี่ค่ะ มะเขือเทศสีเหลือง นี่ปลูกฝั่งนี้ค่ะ กระบะที่เคยปลูก เอ่อ เคยปลูก แตงกวา ปลูกถั่วลันเตาให้ชมค่ะ นะ นี่มะเขือเทศ โอ้ยเหนียวอ่ะ โอ้เด็ดแบบเป็นก้านไม่ได้ค่ะ ทุกคนมันร่วงเลยอ่ะ มันหล่นลงพื้นลงดินเลยค่ะ อุ๊บนั่น หลุดมือ นี่ค่ะ ปลูกพริก พอได้ตากค่ะ ทุกคน กินคนเดียวเนาะ พริกที่ เวลาทำกับข้าวก็กินคนเดียวค่ะ ก็พอได้กินค่ะ ปลูกพริกไว้ตากกินเองตลอด นี่ค่ะ อ่า มาเก็บแตงกวา นี่เหลืองพอได้ทำพันธุ์แล้ว แตงกวานี่เหนียวนะ นี่เห็นไหมนี่ก้านมัน น้ำตาลน้ำตาล มันยังไม่หลุด อืม นี่ค่ะ แตงกวา แตงกวานี่หมดอายุแล้วค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นราน้ำค้าง เก็บแตงกวาลูกข้างใน ลูกไม่สวยด้วยค่ะ ปีนี้ ลูกมันเป็นแบบ ลูกมันเกรนอะ เอ้ย นี่ค่ะ <laughs> อุ้ย เด็ดยอดเลยอะ นี่ส่องดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ มาส่องพริกทางนี้ ส่องพริกขึ้นไปค่ะ ไล่ขึ้นไป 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 ดก ดกกิ่งแทบหัก ดกจนเอ็นค่ะ เดี๋ยวต้องเอา เอาอะไรมามัดค่ะ ทุกคนนี่ มาดูพริกนี่ ดกไหม ดกกิ่งแทบหัก <laughs> ของแท้ ในกระถางเล็กค่ะ กระถางเจ็ดนิ้ว พริกดกขนาดนี้ค่ะ ไม่ได้พามาเก็บพริกนะ พามาเก็บมะเขือเทศ นี่ค่ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวส่องแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมันจะเอากรรไกรมาตัดค่ะ นี่ อุ๊บ นี่ค่ะ ซุกินี่ ซุกินี่นี่แบบนี้เห็นไหม แบบนี้ไม่โตแล้วค่ะ เหลืองๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นี่เก็บไปเลยค่ะ ยังกินได้นะ มันเล็ก มันไม่โต รีบเก็บไปกิน นี่ค่ะ กินกับน้ำพริก นี่ด้วยค่ะ อันนี้เห็นไหม มีตรงนี้ มี อันนี้มีหลายเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ติดเยอะ แต่ว่าจะเก็บเอา เอาลูกเหลืองๆไปกินก่อน นี่ค่ะ ซุกินี่ ด้วยความลำบาก ค่ะ ซุกินี่นะคะ ราน้ำค้างแบบนี้ตัดเอาใบออกเลยค่ะ ตัดเอาใบที่มันเป็นสนิมเป็นราน้ำค้างนี่ใบเหลืองๆออกเลยค่ะ ฮะ ราน้ำค้าง <laughs> ลูกเล็กๆ เก็บไปกินก่อนที่มันจะเน่า ตัดเอาตรงเหลืองๆออกค่ะ แล้วก็กินได้ กินกับน้ำพริก เอาใส่นี่สับๆใส่ไข่ทอดก็ได้ค่ะ เห็นลูกเล็กๆแบบนี้ก็ใส่ไข่เจียวได้เนาะ ไข่สองฟอง ค่ะ หันมาทางด้านนี้ค่ะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟ นี่ค่ะ นี่ก็คือที่งอกขึ้นมาเองนะคะ งอกขึ้นมาเอง บ้านก็จับมันย้ายลง กระถางนี่ค่ะ และย้ายลง กล่อง ใบล่างๆมีหนอนชอนใบค่ะ เดี๋ยวจะเอาใบล่างๆค่ะ ใบล่างๆ บางคนไม่ชอบเนาะ ใบล่างๆมันอาจจะเหนียวนะคะ ของแม่บ้านนี่ชอบกินซุกี้ ชอบกินซุกี้ค่ะ ซุกี้น้ำนะ ก็จะต้มนานหน่อยค่ะ ใบล่างๆมันก็จะทำให้เราเก็บกินได้บ่อย แต่ก็ไม่เหมาะกับใครที่ไม่ชอบ โอ้ย เด็ดยาก <laughs> นี่ค่ะ เด็ดเหลือแค่นี้ค่ะ นี่ เสร็จแล้วเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ใส่ให้น้องๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ เนาะ อุ้ยหนอนน่ะ แบบนี้เด็ดออกเลย เดี๋ยวไปใส่ถุงมือก่อนค่ะ นี่ นี่มาดูค่ะ ไข่หนอนขนาดนี้เลยค่ะ เห็นไหมจุดๆ นี่คือไข่หนอนนะ ต้องคอยมาพลิกดูค่ะ พลิกดูใบล่างๆค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นยาไล่แมลง สมุนไพรไล่แมลงเนาะ แบบปลอดสารนะคะ นี่ค่ะ ถอนหัวไชเท้าสักหนึ่งหัว เราทำน้ำซุป นี่ ดูหลังจากที่เราถอนเห็นไหม เห็นหัวนั่นไหม <laughs> เอาดินกลบ เอาดินกลบค่ะ เอาดินกลบไว้ เอาดินกลบไว้ ดินมันแน่นแล้วนะ หัวไชเท้านี่ เดี๋ยวมาดูพริกหวานค่ะ พริกหวานหนึ่งขวบ มันยังออกผลผลิตให้ ยังออกผลผลิตให้ เพราะว่าใส่ปุ๋ยให้ต่อเนื่อง ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม อ่า ลูกหัวที่น่ารักน่ารักนี่ เห็นไหมมันติด ติดดอก อุ้ย แดดมันส่องค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้า ถ้าถ่ายคลิปช้ากว่านี้มันก็จะมืดไปค่ะ เร็วกว่านี้ก็เวลาไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ แม่มันติดดอกนะ แม่บ้านก็เอาปุ๋ยมาใส่ให้เรื่อยๆค่ะ มาสังเกตดูนะ เห็นไหมรากฝอย รากฝอยแบบนี้นะคะ เอา เอาปุ๋ยคอกผสมดินหรือไม่ก็ปุ๋ยหมักค่ะ มาใส่ ถ้าเป็นปุ๋ยหมักที่มีมูลไส้เดือน ปุ๋ยเย็นก็ไม่ต้องเจือจางด้วยดินนะ ก็คือไม่ต้องผสมดินค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ต้นใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ต้นนี้อายุหนึ่งปีกว่า หนึ่งปีกว่าค่ะ ทั้งหมดสี่กระถาง ยังอยู่ด้วยกัน อยู่นานอายุยืน ถ้ารากมันไม่มีปัญหา มันไม่ตายก่อนเนาะ มันก็จะอยู่ อยู่กับเราได้นานค่ะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยดูแลมันไปเรื่อยๆ มันก็จะมีให้เราเก็บเห็นไหม นี่ขนาดติดลูก ลูกแล้วก็ยังติดดอก ติดดอก ติดลูกเล็กๆ เดี๋ยวมาเก็บเลย อุ้ย แมงมุมค่ะทุกคนนี่ ติดดกลากดินค่ะ ดกลากดินเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ดกลากดินค่ะ นี่ ขึ้นไป ขึ้นไปนี่ ขึ้นไป นี่ค่ะ ต้นนี้นี่ดกจริงนะ ลูกมันไม่ใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ก็โดนเก็บไปแล้วแหละ ลูกมันไม่ใหญ่นี่ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเก็บเลย เก็บทั้งหมดเลยค่ะ แดงๆนี่ค่ะ นะ เก็บไปไว้ใน ในบ้านค่ะทุกคน เก็บนะคะ แนะนำว่าใช้เป็นกรรไกรดีกว่า บ้านดึงเอาบางทีมันยังมียอดอ่อนเนาะ มันมียอดอ่อนตรงที่มันติด ติดลูกค่ะ มันหักเลยแล้วกัน นี่ เก็บให้หมด นี่ค่ะ กินไม่ ไม่ทันนะเนี่ย กินไม่ทัน นี่ค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ นี่มาดู มาดู เก็บมะระ ไล่ไล่ไล่ขึ้นไป ดกมาก พร้อมใจมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันให้ได้ถ่ายรูปค่ะ <laughs> รู้ใจ รู้ใจมาก นี่มีลูกนึงเหลือง เนี่ยลูกนี้ต้องเอาออกค่ะ เหลืองนี่ก็ยังกินทันนะ อุ๊บ นี่ค่ะ มา ลูกนี้ก็เหลือง เหลืองเหลือง เด็ดออกเลย อันนี้ก็ไม่ ไม่รอด เหลือง อืม นี่มาดูนี่ค่ะ มันไม่ยาวกว่านี้แล้วอ่ะ ได้แค่นี้ค่ะ มันไม่ยาวกว่านี้แล้วค่ะ เก็บเลย อืม เก็บเอาลูกแรกนะคะ ตอนนี้ลูกแรกค่ะ ทำไงดีอ่ะ นี่ นี่ค่ะ มาเก็บมะเขือ มะเขือนี่กินคนเดียวก็กินไม่ทันนะ มีอยู่สามต้น สี่ต้น ห้าต้น <laughs> นี่ค่ะ มาดูค่ะ มาส่องความดกหนึ่งขวบ มะเขือหนึ่งปี เก็บไปหลายครั้งแล้วค่ะ แต่มันออกมาไม่พร้อมกันเนาะ มะเขือหนึ่งขวบ เก็บเลย อย่าลีลา ก็มาคอยใส่ปุ๋ยนะคะ ที่บ้านก็จะมีแค่ปุ๋ยหมัก มีเยอะอยู่ ก็จะมีปุ๋ยหมัก ขี้ไก่ อัดเม็ด ที่ใส่ให้ค่ะ อุ้ย ต้นฉีกเลยอ่ะ อืม เก็บมะเขือต้องมีมีด นี่ค่ะ ต้นฉีกเลยอะ ทำยังไงดี เก็บเอาอ่อนๆไปกินค่ะ นี่รอให้ใหญ่มันแก่เนาะ มันคงได้ใหญ่แค่นี้แหละค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ ผักสลัด ผักสลัดอายุเยอะแล้วค่ะ เริ่ม ยืดยืดแบบนี้ เด็ดเอาแบบนี้เลยค่ะ ไม่เอาข้างล่างค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะมาถอนออกค่ะ มัน มันเริ่มเยอะ เอายอดยอดไปกิน กินไม่ทัน กินไม่ทันมันก็ยืด ยืดเราก็เอาแต่ยืดยืดไปกินนี่ค่ะ เนี่ยผักสลัดเปิดมาก็เจอไหนล่ะ โอ้ย ตกใจ หัวใจจะวาย ไหนล่ะ ตกใจหมดเลย หัวใจจะวาย ตัวอย่างใหญ่มาก หาไม่เจอแล้วว่ะ เจอแล้วนี่ค่ะ อ่าอ่าอ่า ให้นก ให้นก อ่าน้องนก นี่ค่ะทุกคนได้แค่นี้ค่ะวันนี้ มีถั่วเนาะ อู้ดีใจค่ะ ได้กินถั่ว ได้กินมะเขือ ได้กินมะระแตงกวา พริกหวาน หัวไชเท้าค่ะวันนี้ ผักสลัด แซมกับต้นพริก พอได้กินค่ะ นี่ ดีกว่า อ่า มันยืดก็ มันยืดก็ มันยืดหน่อยค่ะ เพราะว่า มันก็ยืดหาแสงเนาะ มันอยู่ใต้ ใต้ต้นพริกแซมต้นพริกค่ะ ได้ผักกาดกอหนึ่ง อ่า ต้น ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง นี่ค่ะ กวางตุ้งดอกไม้ไฟ หัวไชเท้า พริกมะเขือ มะเขือเทศ ซูกินี่ แตงกวา หมดอายุแล้วนี่ เก็บไปกินเล่นๆค่ะนี่ ล้างแล้วก็กัดกิน กรอบๆ นี่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ